ครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ประกอบเครื่องฟิตเครื่องเปลี่ยนลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ทำข้างขูดชามกัดลายเปิดสไลด์นะครับ เปลี่ยนซีลหลังชามอะไรพวกนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วครับ อันนี้ก็อิลิแกนคันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ชามก็ขึ้นสุดลงสุด ชามหน้าขึ้นสุด ชามหลังลงสุด เปิดสไลด์สุด อย่างนี้ก็วิ่งครับ แล้วก็รถก็ทำเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกใหม่ทำบทวาล์วให้ใหม่หมดเลยครับ คันนี้ก็จบแล้วครับ อิลิแกนจริงๆแล้วเป็นรถที่วิ่งดีนะครับ ปลายไม่ห้อย เพราะว่าผมวัดวาล์วดูแล้วว่าวาล์วไอดีกับไอเสียต่างกัน ห้าจุดห้า มิลนะครับ อันนั้นแล้วปลายจะไม่ตกนะครับ ปลายจะไม่ห้อยจะวิ่งดีครับ ก็รถกำลังดี คันนี้ก็ทำแล้วก็ชามขึ้นสุดแบบนี้ก็วิ่งดีเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูชามกันนะครับ เพราะว่าเครื่องก็เสร็จแล้วครับ ครับ แล้วตอนนี้ก็ติดเครื่องแล้วครับ เครื่องยนต์ติด เครื่องเงียบกริบครับ เครื่องเงียบกริบ แต่ว่าข้างหลังนี่ ตอนนี้รอบยังสวิงอยู่นะครับ เพราะว่าโช้คไฟฟ้าทำงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้ว เรียบแล้วครับ พอเครื่อง เครื่องติดใหม่ๆ อีลิแกนก็จะมีโช้คไฟฟ้าช่วยเพิ่มรอบนิดหนึ่งนะครับ อุ่นเครื่อง ตอนนี้ก็รอบเครื่องก็ดีแล้วครับ น้ำยาก็ใช้เป็นน้ำยาของ ยามาฮ่าเลยนะครับผลิตภัณฑ์ยามาฮ่าครับ ตอนนี้บดวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วคว้านลูกนะครับเจ้าของตีปอกมาแล้วครับตอนนี้เป็นไซส์ห้าสิบคว้านได้ครับมีลูกของมาจากญี่ปุ่นนะครับ คว้านได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ให้ดูให้ดูชามหน้าชามหลังครับ เรามาดูกันครับดูชามหน้าก่อนครับ ครับขึ้นสุดครับ ครับขึ้นสุดอ้าวเรามาดูชามหลัง ครับ ครับ ขึ้นสุดเหมือนกันลงสุดขึ้นสุดครับอย่างนี้วิ่งแน่นอนนะครับก็ ช่างสอนวงสว่างก็ทำให้เนี่ยครับดูรอยไม่มีรอยเหลือเลยครับขึ้นเกลี้ยงเลยครับหมด ครับแล้วน็อตชามหน้าเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับกันหลุดครับใส่น็อตปีกกันหลุด ครับเพราะน็อตธรรมดาหลุดได้ครับ หลุดได้สังเกตดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ ดูฝาสายพานตรงนี้ครับรอยหลุดมาแล้วก็มาสีตรงนี้นะครับชามชามวิ่งมาสีครับตรงนี้ไม่ใช่มีรอยกลึงนะครับรอยมาสีสีก็ตรงนี้เพราะว่าน็อตชามหน้าหลุดครับถ้าใส่น็อตปีกก็ไม่หลุดครับก็ดีครับก็ช่วงนี้จบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวชมตอนที่ประกอบเสร็จเป็นคันอีกครั้งหนึ่งส่งงานครับแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสอนวงสว่างวันนี้ เป็นวันจันทร์ ครับที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาเมืองไทยก็สามโมงสี่สิบห้านาทีหรือว่า สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ครับวันนี้เรามารีวิวกันเป็นรถ Yamaha Automatic รุ่น นูโวอิลิแกน หนึ่งสามห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี ครับ คันนี้เป็นรถออโต้นะครับก็เป็นรถของคุณเพชรอยู่กรุงเทพนะครับ คันนี้ก็มาให้ช่างสอนได้ทำการ เช็คใหญ่ก่อนแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำ ทำแล้วก็จบไม่ลงนะครับมาให้ช่างสอนได้จัดการทำให้ก็เปลี่ยนปั๊มน้ำเปลี่ยนปั๊มน้ำเช็คใหญ่เช็คใหญ่เสร็จแล้วก็ไล่ข้างไล่ข้างกัดลายขูดชามปาดสไลด์นะครับเก็บงานเปลี่ยนซีลหลังชาม นะครับเปลี่ยนหมดทุกอย่าง ครับ ก็มีอะไรที่เปลี่ยนอยู่ก็มองเห็นได้นี่นะครับ น้ำมันเครื่องเราก็ใช้เป็นน้ำมันเครื่องออโต้นะครับเฟืองท้ายออโต้ครับอันนี้ลูกสูบแตกครับ นี่ครับลูกสูบแตก นี่ครับ ร่องแหวนไปหมดเลยกำลังอัดวัดได้แค่ ตอนแรกก็ได้ หนึ่งร้อย นะครับ ได้หนึ่งร้อยแล้วก็พอ ทำเสร็จแล้วก็วัดได้ร้อยเก้าสิบเกือบสองร้อยนะครับนะครับลูกสูบแหวนเปลี่ยนใหม่หมดโอลิงฝาวาล์วโอลิงโอลิงอ่าหลังชาม ปั๊มน้ำลูกปืนซีลประเก็นท่อไอเสียประเก็นฝา ใบพัดปั๊มน้ำน็อตชามหน้า ครับเปลี่ยนหมดเลยครับเปลี่ยนหมดครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมใช้จะให้เจ้าของมารับนะครับ เหมือนดังคลิปวิดีโอคลิปแรกที่ถ่ายให้ดูชามหน้าชามหลังนะครับ นั่นก็เป็นการอัปเกรดข้างนะครับอัพข้างแล้ว ก็เปลี่ยนน็อตชามหน้าให้กันหลุดเคยหลุดมาแล้วครับก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับในเป็นรูปแบบของความสมบูรณ์ของรถนะครับ น้ำยาหม้อน้ำผลิตภัณฑ์ก็ใช้ยามาฮ่านะครับ ช่วยให้ซีลปั๊มน้ำใช้ได้ทนทานถ้าเราไม่ใช้ เอ่อน้ำยาของยามาฮ่าซีลปั๊มน้ำก็จะเสียไวนะครับครับติดเครื่องติดเครื่องใหม่ๆจะมีเสียง รัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องยังไม่ร้อนเดี๋ยวเครื่องร้อนก็จะ ก็จะเบาลงเพราะว่ามีโช้คไฟฟ้าไว้ช่วยนะครับ ติดเครื่องใหม่ๆก็จะมีหึ่งๆนิดนึงนะครับ เป็นชดเชยรอบครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วลงแล้วครับดีแล้วครับครับ ก็ เรียบดีเงียบดีนะครับ สภาพ สภาพโดยรวมก็โอเคนะครับยังดีอยู่นะครับ ครับ ครับเร่งดีขึ้นดี ครับ ก็รถอีแกนถ้าทำเครื่องด้วยอะไรด้วยก็จะดีครับโอเคครับก็ คงจบคลิปวิดีโอสำหรับอีลิแกนของคุณเพชรกรุงเทพคันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามีคันอื่นก็จะแนะนำเสนอวิดีโอท่านต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับ